โอ้เป็นตะความเลย เบาเบา ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้นี่ ทัวร์ราชอาณาจักรเลยครับเนี่ย โอ้ สบายครับผม อ่ะครับผมก็ครับสวัสดีครับอยู่กับนายเท่กุดันดุมไทย Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆนะครับพี่น้อง เอา หลังจากที่ modify ไปสักพักนะครับ งานก็เข้าเลยครับพี่น้อง งานเข้าเยอะเลยครับอันนี้มารับจ้างให้พี่น้องมาเนี่ย เติมน้ำไปแล้วครับ อยู่ทั้งที่3แล้วครับนี่ทั้งที่3เรามาดูกันนะครับ นี่หน้าตาก็อย่างที่เห็นนะครับ หลังจากที่ modify เสร็จไปก็รับงานใหญ่เลยนะครับพี่น้อง นี่ไร่อ้อยแล้ว <laughs> โอ้ รับงานเต็มที่เลยครับโอ้ เดี๋ยวหาผ้าปิดดังมันพี่น้อง ปิดจมูกก่อน ปล่อยยาแล้วครับ เป็นระบบฉีดด้วย แบตเตอรี่นะครับ เป็น โอ้เป็นตะความเลย <laughs> โอ้ เบาเบา <laughs> โอ้ทรงตัวดีครับทรงตัวดี <laughs> ไม่ล้มครับไม่ล้ม อันนี้เป็นดูดซึมกึ่ง เผาไหม้กึ่งดูดซึมครับ เดี๋ยวผมซื้อภาษีเป็นพิษหมองพี่น้อง ไปยืมหมองไม่ก็ โอ้พอดีครับพอดี วิ่งตามร่องเลยครับ <laughs> โอ้ สุดยอดไอเดียครับผม เอาเบิ่งพี่น้องเอาไปข้างในครับ แต่ว่า แกออกแบบดีอยู่ ระบบทรงตัวมันดีนะครับ มันไม่ล้มนะ ดูมันจะล้มนะมันไม่ล้มครับ มัน เดี๋ยวออกมาทางดีครับหกแห้งบ่ไหว มันมีตัวเมียมันขัดไว้ครับพี่น้องแต่ว่าตัวโค้งมันเบาอยู่ แต่ว่าตัวเมียมันครับตัวรถตัวเมียมันขัดไว้ มันเลยบ่ล้มครับพี่น้อง น้ำหนักมันได้ ถังยานี่ม้วนม้วนเหรียญไหมครับ200 ลิตรนะครับนะ หนักกว่าเรื่องครับ แล้วก็เป็นทรงกระบอกสูงด้วย แปลงอ้อยหัวหน้าเนี่ยครับพี่น้องหัวหน้าอ้อยเด้ <laughs> อันนี้เป็นแปลงหัวหน้าครับแปลงอ้อยของหัวหน้า แต่ว่าติดปัญหาเรื่องหญ้าเนี่ยจังน้อยช่วงนี้ โอ้เข้าไปข้างในเดี๋ยว เราลบออกมาก่อนพี่น้อง บอกกล้าย่างครับบ่ได้ใส่บูทมา มีแต่ยา <coughs> อ่ะเนี่ยครับมาแล้วครับ เดี๋ยวเรา มาดูการทรงตัวนะครับ รู้สึกว่าจะมีการทรงตัวที่ดีมากนะครับ กับรถพ่นยาไทยประดิษฐ์ ไม่ใช่ครับไทยดัดแปลง หัวดัดแปลงครับผม รถอีแต๊กเดินตามนะครับรถไถเดินตาม มาเป็นแบบ นั่งขับครับพี่น้อง ดูนะครับการทรงตัวโอ้รู้สึกว่าจะดีมากครับ <laughs> หญ้าหลายตายเรียบครับพี่น้อง เขียนไว้ข้างถังวัตถุอันตรายห้ามจับเล่น ไม่มีล้มครับ อันนี้น้ำเต็มถังนะครับเนี่ย น้ำเต็มถังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้ดูครับ เพราะว่าเป็นยาฆ่าหญ้าพี่น้อง อันตราย เข้าใกล้บ่ได้ครับ อันตราย ก็ถือว่าได้ทุ่นแรงไปในระดับหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง แต่ตะกี้ก็แบบหางกำเลี้ยวครับ เพื่อแกว่ามันยาวครับ มันเลี้ยวยาก มันตีวงเลี้ยวเยอะเกินไปนะครับ มันกว้างเกิน ก็เลยมาทำแบบพวงมาลัยนะครับ ตัดให้มันสั้นลง มาเบิ่งขากลับครับพี่น้อง รกไม่ใช่เล่นครับ กำลังมาครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเจอด่านอรหันต์นะครับ เดี๋ยวจะผ่านมาได้ไหม นี่ข้างหน้าครับ ดูนะครับพี่น้อง ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้นี่ ทัวร์ราชอาณาจักรเลยครับเนี่ย โอ้ สบายครับผม <laughs> โอ้โห เอ้ย อย่า ตอนนี้โดนอ้อยได้ครับ โดนอ้อยนิดหน่อยได้ เอ้ย บักดีก็แล้ว <laughs> ไม่รู้นะครับสัตว์ ว่าอะไรเป็นอะไรนะ เอ้ย ยาน้ำกรดนั่น รถฉีดยา ขมคออยู่เบิดคืนแล้วมื้อแลง เดี๋ยวไปดูทางออกครับพี่น้อง ไปดูระบบเลี้ยวสักหน่อย ว่าระบบเลี้ยวจะโอเคไหม เลี้ยว90 องศาเซลเซียส เป็นระบบเลี้ยวที่ไม่เหมือนใคร ระบบเครื่องระบบไอน้ำ ก็ขึ้นมาทางนี้ อ้อยงามครับอ้อยขึ้นดี นี่แล้วครับหญ้าหลายมันบ่ขึ้นอ้อย เป็นตัวปัญหา อย่างหนึ่งเลยครับสำหรับการเกษตรการเฮ็ดเกษตรนะครับ เป็นปัญหาใหญ่เลยครับสำหรับศัตรูพืชนี่ เป็นศัตรูพืชเลย น่าจะวนมาเข้าร่องนี้ ว่าร่องนี้บ่ได้เสร็จ แต่ระบบทรงตัวทางน้ำนี่เยี่ยมมากครับผม ถือว่าสอบผ่านนะครับ โมดิฟายงบหลักพันนะครับเนี่ยงบหลักพัน <laughs> อ่ะโอเคครับผม ก็ถือว่า ทุนแรงได้เยอะครับ ไม่ได้แบกเป้ การปลูกอ้อยก็ต้องปลูกให้ได้ระยะห่างที่พอดี พอเหมาะพอควรนะครับพี่น้อง การบำรุงรักษาเราก็ จะได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์มันก็ไม่เหนื่อยครับ นี่อ้อยคาด แปลงนี้มันประมาณ6 ไร่ครับผม6 ไร่ตีต่ำๆไปเลยนะครับ100 ตันไป ตีต่ำไป100 ตันพี่น้อง ต่ำสุดละ100 ตันนี่ 6 ไร่ ถ้าแม่นตีไป 100 ตันมันก็บ่ถึง 10 เนาะ เกือบถึง 10 ตันละ 1,500 อย่างต่ำปีนี้ คิดไปครับ 150,000 ขายอ้อยนะ แล้วถ้าเรามีอุปกรณ์ มีรถบรรทุก นี่ก็ตัดค่าแรงค่าใช้จ่ายออกไปนะครับ แปลงนี้ตีไปเลยครับ 150,000 เงินก้อนที่ได้มานะครับ ที่เหลือจะได้เพิ่มก็ต่อเมื่อ CCS อ้อยเพิ่มครับผม อันนี้มันราคาเริ่มต้นนะครับ สำหรับโรงงานปีนี้ที่แจ้งมาครับผม ถ้าเราหักค่าบรรทุก ค่าตัด ค่าคีบ ค่าสางใบครับนี่ 6 ไร่นี่สางเล่นๆ ก็แล้วครับพี่น้อง สางเล่นๆ สางเล่นๆ ไปเรื่อยๆ ก็แล้วครับ เดี๋ยวให้อ้อยขึ้นอีกจักหน่อย หญ้าก็ดีแล้วครับ กำจัดแบบนี้ ตวัดที่เหลือในร่องก็ตวัดเก็บไปสักหน่อย มันจะมีชุดฉีดทับอ้อยอยู่ครับ ตวัดเก็บพวกเครือหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นไว้หน้าฉีดเข้าไปครับ เดี๋ยวก็ปลงใหม่ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ที่เว้าสู่กันฟังครับพี่น้อง ก็คือคันเฮามีรถบรรทุก ขนไปโรงงานพี่น้อง โรงงานเขาช่วยนะครับ ค่าน้ำมัน ตันละ 200 นะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าแล่นเสียเงินถิ่มเด้ คุ้ม คุ้มครับ ถ้ามี 10 ล้อ 10 ล้อก็แล่นคุ้มเพื่อน แต่ว่าไปรับจ้างมันสิได้หน่อยนะ เกี่ยวเจ้าของนี่ได้อยู่ครับ ตันละ 200 ค่าน้ำมันนะครับ โรงงานช่วยค่าขนส่งไปโรงงาน โรงงานก็ ห่วย 200 หรือว่า 300 กิโลแล้วครับ ประมาณนี้ละ ผมก็จำบ่ได้ สุรินทร์นะครับ สุรินทร์ อำเภอปราสาทนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ พูดสู่กันฟังนะครับ เผื่อพี่น้องท่านใดอยากสนใจปลูก อันนี้ปลูกถิ่มไว้ครับ ปุ๋ยบ่ได้ใส่อยู่เด้ ใส่แต่มื้อปลูกนะครับ ตกไร่ละประมาณกระสอบหนึ่ง ไร่ละกระสอบครับ ใส่มื้อปลูก ขี้ไก่ก็บ่ได้ซูนครับ บ่ได้ใส่ คันใส่นี่สีเขียวปึ๊ดเลยครับนี่ เผลอๆ ล้มตัดหญ้าพร้อมพู้นแหล้ว เอ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม